เหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดสิบบาทวาระที่ยี่สิบแปดเหรียญพลังแผ่นดินและเหรียญที่ระลึกวาระที่สี่สิบสี่เหรียญธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยเป็นเหรียญที่สำคัญอีกสองเหรียญหนึ่งที่มีการซื้อหาเล่นกันครับขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับท่านที่ชื่นชอบเหรียญกระสาบและแบ่งเก่าแบ่งใหม่เหรียญเก่าเหรียญใหม่เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆทุกท่านทุกคนจุกผู้ทุกคนนะครับก็วันนี้ปุณอ่านนะครับก็เอาเหรียญที่ระลึกสองวาระนี้นะครับนำมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบกันเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับราคานะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นราคาซื้อหาเล่นกันในปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญเป็นวาระสำคัญแบบไหนยังได้นะครับก็จะนำมาอูมาจามาเราทุกท่านทุกคนได้ฟังกันนะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกันตัวนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนาในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับครับนะครับเนาะเรามาดูนะครับสองเหรียญนี้ที่เป็นวาระสำคัญสำคัญนะครับเรามาพอกันว่าเหรียญไหนนะครับที่ว่าอ่ามันสำคัญซื้อหาเล่นกันกันแบบไหนอย่างใดกันนะครับเรามาพอกันนะครับครับเรามาพอเหรียญแรกกันก่อนนะครับเนาะเหรียญแรกกันก่อนนะครับเนาะเหรียญแรกกันก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเหรียญแรกนี่นะครับเหรียญนี้นะครับเนาะนี่ก็คือเหรียญแบบปกตินะครับเหรียญสิบบาทสองสีแบบปกตินะครับเนาะเป็นเหรียญนะครับเหรียญกระสาบโลหะสองสีชนิดสิบบาทนะครับวาระที่สี่สิบสี่อ่าครบร้อยปีของธนาคารแห่งแรกของไทยนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเนาะอ่านะครับนะครับอ่าเหรียญเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญกระสาบโลหะสองสีชนิดสิบบาทวาระที่สี่สิบสี่คือเหรียญครบหนึ่งร้อยปีธนาคารแห่งแรกแห่งประเทศไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเนาะหรือว่าเหรียญครุฑนั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับเนาะเหรียญนี้นะครับอ่าเหรียญนี้นะครับมาดูข้อมูลกันว่าเป็นแบบไหนนะครับข้อมูลเปิ้นบอกว่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กรัมนะครับมีการครบรอบวาระเมื่อวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับประกาศออกใจเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะหรือว่าเหรียญสิบบาทคู่นี้นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจำนวนการผลิตนั่นก็คือห้าล้านเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญชนิดนี้นะครับบะมี เหรียญ ในวาระนี้ ในชนิดหรือว่ารูปแบบของเหรียญราคาอื่นนะครับมีอย่างเดียวนะครับชนิดสิบบาทนี้อย่างเดียวนะครับเป็นเหรียญครุฑนะครับตอนที่ซื้อหาเล่นกันก็อยู่ที่หลักร้อยกว่าบาทนะครับเหรียญแบบปกติ อย่างที่ปุณานนำมาให้พอมาชมกันนี่นะครับนอกเกาะ เป็นเหรียญแบบปกตินะครับอ่าแบบปกตินะครับเนาะเหรียญนี้ผ่านการใจนะครับผ่านการใจแต่ปุณานได้มาเมื่อละนะครับได้มาเมื่อละ นะครับก็เลยนำมา รีวิวมากันดูนะครับเนาะปุณานได้มาเมื่อละเมื่อตอนคลิปแรกๆของช่องปุณานก็อาจจะมีอยู่นะครับตอนนี้ก็ เอาข้อมูลมาให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบกันนะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะที่เปิ้นห้องว่าเหรียญ อ่าสิบบาทโลหะสองสีนี่นะวาระสี่สี่คือเหรียญธนาคารแห่งแรกประเทศไทยนั่นก็คือธนาคาร อ่า ที่เฮาฮู้กันนะครับหรือธนาคารไทยพาณิชย์มหาชนนั่นเองนะครับหรือว่าด้านหลังจะเป็นครุฑนะครับด้านหลังจะเป็นครุฑ นะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะ อ่ามาดู ข้อมูลว่าทำไมครบรอบวาระเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ เหรียญนี้นะครับธนาคารแห่งแรกประเทศไทยหรือธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรกนะครับเป็นห้าธนาคาร อ่าห้าหนึ่งในห้าธนาคารใหญ่ของประเทศไทยนะครับ อ่า ธนาคารแห่งแรกประเทศไทยคือธนาคารไทยพาณิชย์มหาชนก่อตั้งเมื่อ วันที่สี่ตุลาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับก็ร้อยร้อยกว่าปีเข้ามานี่นะครับเนาะ นะครับมาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญนั้นนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีพระบรมรูปนะครับเนาะตรงกลางนะครับสีทองทองจะมีพระบรมรูปของ อ่าด้านซ้ายนะครับมาดูด้านซ้ายมือของเขาก่อนนะครับจะ เป็นพระบรมรูป เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ด้านซ้ายนี่นะครับถัดมานะครับด้านขวาจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทั้งสองพระองค์ ชงสรองพระองค์โดยชุด สากลนะครับไทยสากลนะครับพิงพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายของเฮาด้านขวาของเหรียญนะครับ นะครับ มาดูด้านขอบนะครับอ่าขอบนะครับขอบทางด้านซ้ายนะครับขอบทางด้านซ้ายจะเขียนว่านะครับเดี๋ยว นะครับเนาะขอความทางซ้ายอ่านลงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่า พระบาทสมเด็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีจุดกลมขั้นกลางสองบนและลุ่มนะครับเนาะ ด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนว่า พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ ยังเป็นเหรียญที่สวยงามอยู่นะครับเนาะที่ผู้นั้นได้มานะครับ มาดูกันนะครับเนาะ นะครับมาดูกันนี้ยังเป็นเหรียญที่งามอยู่นะครับเนาะเหรียญที่งามอยู่นะครับ เลยเก็บไว้นะครับ มีเหรียญเดียวนะครับเนาะ ครับมาดูขอบนะครับ ด้านขอบของเหรียญนะครับเป็นขอบเฟียงสลับเรียบนะครับ มีห้าขีดเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ผู้นั้นบ่เคยนับนะครับเนาะว่าจะนับดูว่ามีห้าขีดเนี่ยเราจะมีมีกี่ช่องนี่นะครับ อ่าที่มันเป็นเฟียงเนาะมีเฟียงเนี่ยมีกี่ ช่องนะครับแล้วก็เรียบเท่าไรนะครับเนาะอ่าบ่ได้นับนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะฮะเหรียญปกติ นะ นะครับเหรียญปกติเป็นดีไซน์ออกมาเหรียญที่ระลึกนี่จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงหมดนะครับเนาะถ้าใครมีเหรียญพระเศียรกับนะครับเท่าหมุนแบบนี้นะครับ อ่าหมุนแบบนี้นะครับ อ่าถ้าพระครุฑนี่ หันหัวลงนะครับพระเศียรกับเหรียญน่าจะมีราคาเกินเหรียญเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเนาะ นะครับมาดูลักษณะของเหรียญนะครับ ดูลักษณะของเหรียญกัน ด้านหลังนะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปพระครุฑนะครับ หรือตราสัญลักษณ์ของธนาคาร หรือตราสัญลักษณ์ ของหน่วยงานราชการนะครับ ที่ได้ขออนุญาตใช้พระครุฑเป็นตราสัญลักษณ์หน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานของรัฐนะครับเนาะ หน่วยงานราชการนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ และจะมีนะครับมาดูด้านซ้ายจะมีคำว่าสิบบาทนะครับสิบนะครับเลขหนึ่งเลขศูนย์นะคำว่าบาทจะอยู่ด้านขวานะครับนอกด้านขวาของเขานะครับการกลางไว้ ข้อมีข้อความข้างตั้งบนเขียนแบบว่าครบหนึ่งร้อยปีธนาคารแห่งแรกนะครับ ธนาคารแห่งแรกนะครับ ข้างล่างนี้จะเขียนสามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีประเทศไทยนะครับ ประเทศไทย ตะลุ่มนี่นะครับจะเขียนเลยว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนี่ครับนี่นี่ นี่ครับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เป็นธนาคารแห่งแรกนะครับของไทยนะครับแห่งแรกของไทยก่อตั้งเมื่อ ปีเมื่อพอเมื่อวันที่สี่นะครับเมื่อวันที่สี่ตุลาคม สองพันสี่ ร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับโดยพระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นผู้ ก่อตั้งในสมัยนั้นนะครับเนาะ พระองค์ได้ก่อตั้งในสมัยนั้นนะครับนั่นก็คือ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในห้าธนาคารใหญ่ของไทยเฮานะครับเนาะ อันนี้ข้อมูลคร่าวๆอู้ผิดพลาดประการใดต้องขอสุมาประทานอภัยทุกท่านทุกคนโกเอยนะครับสำหรับวาระนี้นะครับชนิดราคาอื่นบ่มีนะครับชนิดราคาอื่นบ่มีมีชนิดละสิบบาทอย่างเดียวนะครับเป็นเหรียญแบบปกตินะครับเหรียญนี้นะครับมีราคาซื้อขายกันในตลาดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยนะครับ ถ้างามๆอยู่ในตลาดก็อาจจะเกินนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจ ของสองฝ่ายนะครับของสองท่านคือผู้ขายและผู้ซื้อนะครับเนาะอาจจะแปลงจะถูกก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะครับเนาะอย่างถ้าอู้กับเมืองเขาซื้อต่างของมันก็ได้ถูกนะครับเนาะจะซื้อแปลงล่ำกับสตังค์บ่มีนะครับจะซื้อนักล่ำมันก็ ยังว่านะครับเนาะก็เลยว่าซื้อต่างขอนะครับแบ่งปันกันนะครับเนาะ อันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับเนาะที่เอามาอู้มาจากกัน มาเล่าสู่ให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับทราบมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งก็เป็นวาระที่สำคัญเหมือนกันเหรียญนี้นะครับเนาะเหรียญนี้ก็จะมีจำนวนการผลิตแค่น้อยเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเหรียญธนาคารหรือว่าเหรียญ ครุฑนี่นะครับก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าล้านเหรียญนะครับห้าล้านเหรียญด้วยกันนะครับเนาะ ห้าล้านเหรียญด้วยกัน นะครับ เอาละครับมาดูเหรียญ พอเหรียญที่สองกันนะครับมาพอเลยนะครับเนาะเหรียญนี้นะครับ เหรียญสิบบาทนี่นะครับก็คือเหรียญ เหรียญโลหะนะครับเหรียญกระสาบโลหะที่ระลึกนะครับสิบบาทโลหะสองสีชนิดละสิบบาทวาระที่สิบแปดคือเหรียญพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติดนั่นเองหรือว่าเหรียญพลังแผ่นดินที่เฮาฮ้องกันนะครับเหรียญพลังแผ่นดินนั่นเองนะครับ เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ประมาณอยู่ แปดจุดห้า กรัมนะครับนอกจำนวนการผลิตทั้งหมดมีอยู่สาม สามล้านเหรียญนะครับ อ่าสามล้านเหรียญนะครับ มีการครบวาระเมื่อวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเนาะ นะครับ ประกาศออกใจนะครับมีการประกาศออกใจเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญวาระนี้นะครับบ่มีชนิดราคาอื่นนะครับมีแบบเดียวนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับ คือเหรียญพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติดหรือเหรียญพลังแผ่นดินนะครับเนาะมาดูลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญกันนะครับเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้านะครับเป็นพระอ่าเป็นพระบรมรูปนะครับเนาะและที่เปิ้นดีไซน์มาคือ ด้านล่างนี่จะเลยลงมานะครับเลยสีขาวลงมานี่คือเหรียญปกตินะครับเนอะอ่าถ้าตั้งรูปนี้บ่มีนี่แสดงว่าปกตินะครับเนาะอ่าแสดงว่า เป็นเหรียญที่ พิมพ์ผิดปั๊มผิดพลาดหรือผลิตผิดพลาดหรือเหรียญ error coin นั่นจะมีราคานะครับแต่ถ้าตรงนี้มีนะครับตรงนี้มีก็คือเหรียญแบบปกติหรือข้างบนพระเกศาเลยขึ้นไปนะครับถ้าเกศาเลยขึ้นไปนี่คือเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดนะครับนั่นจะมีราคาตัวนะครับเนาะเอาละครับเนาะมาดูลักษณะของเหรียญนะครับตรงกลางสีทองนะครับสีทองมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับพิงพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายของเขานะครับเนาะหรือว่าด้านขวาของเหรียญนะครับ ทรงฉลองพระองค์นะครับ ชุดไทยสากลนะครับเนาะนะครับ มาดูขอบทางด้านซ้ายนะครับอ่านขึ้นไปทางบนเนอครับเนอเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับมีข้อความแค่ อ่า นี่นะครับเนาะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับผมเนาะนะครับนี่คือข้อมูลของเหรียญนะครับเอาไปดูขอบนะครับด้านขอบ อ่าด้านขอบของเหรียญนะครับเนาะด้านเป็นขอบเฟืองนะครับสลับเรียบนะครับ ครับด้านขอบเหรียญนะครับเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนาะขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ที่เปิ้ลดีไซน์ออกมาเหรียญนี้นะครับเนาะก็เป็นเหรียญที่ลึกปกติที่เคยบอกไว้ว่าเป็นเหรียญพระเศียร ตรงนะครับเนาะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญแบบปกติแต่ถ้าเป็น หันหัวลงกลับนี่เป็นเหรียญที่ผลิตพิพาทมีราคานะครับเกินเหรียญเยอะนะครับเหรียญปกติแบบนี้ราคาเล่นหาเล่นกันก็อยู่ที่อยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบบาทนะครับหรือมากกว่านั้น นะครับหรือมากกว่านั้นก็อยู่ที่การตกลง นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับมาดูลักษณะของเหรียญทางด้านหลังนะครับด้านหลังนี่นะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับหรือตา ที่มาที่ไปของพลังแผ่นดินนะครับขจัดสิ้นยาเสพติดตรงนี้นะครับเป็น นะครับเนาะและข้างล่างจะมีข้อความนี่ครับพลังแผ่นดินขจัดสิ้นยาเสพติดนะครับตั้งบนนี่จะคล้ายๆอย่างรูปบัวนะครับสังเกตนี่จะมีรูปห้าคนนะครับนี่หนึ่งคนชูแขนขึ้นนะครับเนาะหนึ่งคนนะครับสองสามนะครับและด้านนี้อีกหนึ่งเนี่ยสี่ห้านี่นะครับนับได้นะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับก็หมายความว่านะครับ ทั้งหน่วยงานของรัฐทั้งภาคเอกชนประชาชนนะครับทั่วไปนะครับหมายถึง หมู่ทุกหมู่เหล่านะครับที่ช่วยกันนะครับเนาะจะรวมพลังกันนะครับต่อต้านยาเสพติดขจัดสิ้น ยาเสพติดนี่นะครับซึ่งเป็นที่มาที่ไปของตาสัญลักษณ์นี้นะครับมาดูข้อความด้านบนนะครับข้อความด้านบนนะครับจะมีราคา หน้าเหรียญบอกราคาหน้าเหรียญคือสิบบาทนะครับเป็นเลขไทยเลยครับเลขหนึ่งเลขศูนย์คำว่าบาทจะอยู่ด้านขวาเฮานะครับเนาะตรงกลางข้างบนจะเขียนว่าประเทศไทยนะครับ ด้านล่างนะครับมาดูด้านล่างขอบด้านล่างนะเขียนเขียนว่าวันที่นะครับ วันที่สามธันวาคมนะครับ นะครับวันที่สามธันวาคมพุทธศักราชนะครับ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นะครับเนาะตรงนี้จะเขียนเต็มนะครับเพราะว่าพุทธศักราชบัจเจตัวย่อพอจุดสคสลาบัจเจนะครับจะเขียนเต็มนะครับเนาะวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับตรงกับวันครบวาระนะครับมีการครบวาระแต่ประกาศออกใจนะครับประกาศออกใจเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเนาะมีนี่เป็นเหรียญแบบปกติลุงนานพอดีเหรียญนี้ก็จะเป็นเปิดห้องว่าตรงนี้จะเป็นสนิมเขียวนะครับ นะครับสนิมเขียวขึ้นนะครับเนาะ อยู่ที่การเก็บรักษานะครับเหรียญ นี่ก็จะมีราคาที่บอกไปนะครับก็คือประมาณอยู่ที่ สี่สิบห้าสิบบาทหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับอยู่ที่การตกลงเหรียญนี้นะครับซึ่งเล่นกันตอนนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยซาวขึ้นถึงร้อยแปดสิบราคาประมาณนั้นนะครับเนาะแต่สำหรับราคาประเมินนั้นนะครับต้องขอประทานอภัยโดยปุนาน ยังบ่มีข้อมูลนะครับประเมินของเหรียญที่ว่าเหรียญราคาประเมินก็คือเหรียญใหม่นะครับ ยู เอ็น ซี ปุ๊บเนาะอันนี้คือเหรียญที่ผ่านการแจกกับใหม่ก็ มันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับในการข้อตกลงกันนะครับทั้งสองเหรียญ นะครับครับสำหรับข้อมูลของปูนานนั่นนะครับอุผิดอุถูกอย่างใดต้องขอสุมาประทานอภัยทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับมาชมกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปูนานด้วยนะครับเนาะทุกท่านทุกคนนะครับหวังว่า ข้อมูลนี้นะครับ อาจจะบาเป็นการรบกวนมากเกินไปนะครับขอข้อมูลนี้เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยแก่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับทราบกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ปูนานด้วยนะครับเนาะ นะครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์นะครับทุก ข้อความนะครับทุกไลน์ ไอ ดี ที่ส่งเข้ามาหาปูนานนะครับอ่าที่อยู่ติดต่อจะอยู่ท้ายคลิปเนอะนะครับอยู่ท้ายคลิปทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับหรืออยู่ตรงนี้นะนี่ครับทาง ไอ ดี ไลน์ของปูนานนะครับติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับเนอะ ส่งภาพส่งเหรียญอะไรอย่างมานะครับอยากจะสอบถามหรืออะไรอย่างต่างๆนะครับหรือจะซื้อหาเล่นกันก็ สอบถามได้ติดต่อได้เหรียญในที่ทางช่องของปูนานสาวบาทต้องการนะครับหรือตรงที่ ทางช่องต้องการบริษัทปูนานก็จะติดต่อทักไปทางไลน์นี้นะครับของท่านส่งรูปภาพส่งอย่างมาได้เลยนะครับเนาะ ยินดี รับปรึกษายินดีให้คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษาหรือประเมินราคานะครับราคาตามท้องตลาดหรือมากก็น้อยอยู่ที่ความพึงพอใจแห่งกามนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ หวังว่า คลิปนี้นะครับข้อมูลนี้ เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆท่านนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเหรียญที่ระลึกสองวาระนี้กับปูนั้นคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า โชคดีสวัสดีครับ